สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ นี่เลยค่ะ อาจิได้ทำการสั่งซื้อสินค้ามาจากนี่ค่ะ เจ ดี Central ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอาจิสั่งอะไรมาค่ะ เดี๋ยวไปทำการแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นป้ายยาพาเพลินค่ะ อ่า เดี๋ยวอาจิจะมาบอกด้วยว่าเราจะซื้อสินค้าให้ได้คุ้มแบบนี้ซื้อยังไงค่ะ ขออนุญาตตัดด้านบนตรงนี้เลย เขาแพ็คสินค้ามาดีมากๆเลยค่ะ ชึม แกะออกมาค่ะ เป็นนี่เลยค่ะ มองเห็นกันไหมเอ่ย แล้วก็นี่ เดี๋ยวอาจิจะขึ้นรูปไว้ให้ทางด้านนี้ค่ะ ว่าสินค้าชิ้นนั้นคืออะไรค่ะ อาจิสั่งซื้อสินค้ามาจาก เจ ดี Central ค่ะ กับนี่ก็คือตัว ฮิวบาว ถ้าอาจิออกเสียงผิดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ เป็นชุดอุปกรณ์ ชุดทำครัวค่ะ เจ็ดชิ้น ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส เจ็ดชิ้นก็จากที่เห็นอาจจะไม่ครบเจ็ดใช่ไหมคะ นี่จะมีเขียงพลาสติกมาด้วยค่ะ อีกหนึ่งชิ้นเป็นทั้งหมดเจ็ดชิ้นค่ะ ด้วยความที่ตอนนี้อาจิเข้าครัวบ่อยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกออกไปไหน หรือว่าออกไปจับจ่ายซื้อของน้อยมากเลย ก็ได้ทำการซื้อมาเพื่อไว้ทำกับข้าวค่ะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ จะมาบอกทริคกันเลยค่ะ อาจิซื้อมา ถ้าเราซื้อเองโดยที่ไม่ได้แชร์กับผู้ซื้อท่านอื่น ก็จะอยู่ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทตามช่วงโปรโมชั่นนี้นะคะ แต่ถ้าราคาเต็มก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท อาจิได้ทำการซื้อโดยการซื้อแบบแชร์ค่ะ แชร์กับผู้ซื้อท่านอื่นค่ะ เพียงแค่เราเข้าไปกดใน เจ ดี Central แล้วก็กดซื้อแชร์มาหนึ่งชิ้น แล้วรอการตอบรับค่ะว่าจะมีคนจับคู่ในการซื้อแบบแชร์กับเราหรือเปล่าค่ะ นี่เลย ได้มาในราคา หนึ่งร้อยหก บาทค่ะ ที่สำคัญส่งฟรีด้วย เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยค่ะ จิตัดก่อน ตัดออกมาดูเลยค่ะว่าวัสดุที่เราได้มาค่ะ น่าใช้ไหม อาจจะต้องดึงนิดนึง เพราะว่าตรงหัวมุมมันไอ้นี่ไปหน่อย นี่ค่ะ สักครู่นะคะ เขาก็ทำมาดีเนาะ แพ็คมันเป็นแพ็คสินค้าอย่างดีเลย เดี๋ยวเราตัดด้านข้างเลยดีกว่า คือดีอย่างหนึ่งนะ จิว่ามันสั่งซื้อง่าย เราอยากได้อะไรเราสามารถกดสั่งจากออนไลน์ได้เลย เอาชิ้นแรกค่ะ หยิบง่ายและง่ายที่สุดเลยก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ พร้อมหูเกี่ยวเพื่อให้เราหยิบจับใช้งานได้สะดวกค่ะ แขวนได้เลย เป็นหูเกี่ยวแบบนี้ ตัวนี้ก็คือที่ลับคมมีดค่ะ ตามบ้านต้องมีแน่ๆเลยชิ้นนี้ เวลามีดเราตัดไม่เข้าแล้ว ไม่มีคมแล้ว เราก็ได้ทำการนำชิ้นนี้ออกมาใช้ ชิ้นที่สองเป็นชิ้นนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมีดหั่น ยาวแล้วเมื่อกี้นี้จับดูแล้วใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือมีคมมาก ระมัดระวังกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ทำครัวค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนที่บางๆลงมาหน่อย นี่น่าจะเป็นในส่วนที่ไว้เสาะปลาแล่ปลา ต่อไปเป็นชิ้นต่อไปกันค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แต่ชิ้นนี้น่าจะไว้ปอกผลไม้ได้นะ มีดคือเขาบางแล้วก็คมด้วย อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทุกบ้านต้องมีจริงๆค่ะ กรรไกร นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีนี่ด้านล่างตรงนี้ไว้ที่เวลาเราคอยตัดก้ามปูอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ใช้ได้นะ คมมากๆเลยค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะ อาจิจะใช้ชิ้นนี้บ่อยมากเลยค่ะ เพราะที่บ้านก็มีแบบนี้อยู่ชิ้นหนึ่ง นี่ก็คือเป็นชิ้นที่แย่ง แย่งทุกคนในบ้านใช้งานกันค่ะ เวลาไว้ปอกกระเทียม ปอกหอม หรือว่าเวลาไว้ปอกอย่างส้มโอค่ะ ที่เป็นลูกใหญ่ๆ เราใช้มีดปอกเปลือกเสร็จแล้ว เราก็ใช้ตัวเนี้ยในการเซาะเปลือกเล็กๆ น่าใช้มากเลย และอีกชิ้นสุดท้ายค่ะ ที่ขาดไม่ได้ของทุกบ้าน จะเป็นนี่เขียงค่ะ อันนี้อาจจะออกดึงดึงออกมายากนิดนึง ต้องดึงออกทางด้านนี้ เพราะว่ามันเขาติดพลาสติกมาด้วยอะ ทำการตัดไปเลย อืม นี่ นี่ค่ะ เขียงพลาสติกค่ะ พร้อมกับช่องไว้เกี่ยวขอเกี่ยวหูเกี่ยวค่ะ เกี่ยวตะขออย่างนี้เพื่อใช้งานได้ง่าย ตอนนี้เขียงอาจิเต็มบ้านเลยค่ะ เพราะอาจิชอบลืม ชอบหยิบไปวางโน่นวางนี่ แล้วก็ต้องซื้อมาเพิ่ม แล้วก็จะไปหาเจออีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ทั้งหมดนับรวมแล้วทั้งหมด ห้า หก เจ็ด ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นค่ะ เพียง หนึ่งร้อยหก บาทค่ะ หนึ่งร้อยหก บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญส่งฟรีด้วย จากนี่เลยค่ะ เจ ดิ Central ซื้อกับผู้แชร์ก็คือซื้อกับผู้ที่ต้องการซื้ออีกท่านหนึ่งค่ะ ทางระบบจะทำการจับคู่ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็นี่เลย ก็คือชิ้นนี้เลยค่ะ เข้ามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ จะได้มองเห็นชัดๆเลยว่า น่าใช้มากๆเลย นี่ปอกหอมปอกมีด นี่ค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าค่ะ มีกรรไกรด้วยค่ะ ชิ้นนี้ที่ลับมีดค่ะ ทุกครั้งที่เราแกะสินค้าค่ะ แนะนำให้ล้างวัสดุอุปกรณ์ที่มันเป็นเหมือนตัวสารเคลือบออกก่อนใช้งานนะคะ ทุกครั้งเลย นี่ค่ะ เพราะว่าเขาจะทำการแบบสารทาสารเคลือบไว้เพื่อที่จะไม่ให้ทำการเกิดสนิมหรือมีสนิมเนาะ แล้วก็แนะนำค่ะ ทุกครั้งที่ใช้ อย่าลืมล้างก่อน แกะของใหม่ทุกครั้งล้างทุกครั้งค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วย นี่เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เหมือนกันว่าเป็น stainless steel วัสดุที่จับใช้ได้ค่ะ ตัวด้ามจะเป็นพลาสติก อาจิว่าหั่น โอ้ยคมอ่ะ มีดคมมากเลย เราไม่มีอะไรมาหั่นให้ดูเนาะ แล้วเวลารับก็ นี่ค่ะ จะบอกว่าอาจิไม่ทำกับข้าวไม่ได้นะ นี่ อันนี้เลย น่าใช้มากๆเลยค่ะ ราคาก็ถูกด้วยเพียง หนึ่งร้อยหก บาทเท่านั้นค่ะ สินค้าตามนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะจาก เจ ดี Central ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในการ unbox แกะกล่อง คลิปป้ายยา อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ หรือการออกกำลังกาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อติชมคลิปวิดีโอใหม่ของอาจิกันด้วยนะคะ อย่าลืมคอยติดตามคลิปวิดีโอใหม่กันต่อไปเรื่อยๆค่ะ พบเจอกับรายการป้ายยาพาเพลิน และอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ